แต่ที่ภูกเก็ตวันนี้นะครับผู้นําประเทศนะครับนางสาวเพ,พ็ญสองทานชินวัฒน์นาย,ยกที่ลงพื้นที่ที่จังหวดัดภูเก็ตติดตามไล่เรืองเลยโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวและประตูสู่ประเทศไทยที่จังหวดัดภูเก็ตนะครับเรื่องของป่าป่าเรื่องข้องการจราจรเป็นต้นนะครับมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปพูดคุยติดตามกับผู้ซื้อข้าวของเรานะครับนะคุณสุนิสาหุ่งทองเนี่ยจะรายงานบรรยากาศที่จังหวัดภูเก็ตกับภารกิจติดตามท่านนายกลงพื้นที่ในวันนี้ครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับน้องสุนิสาครับดีค่ะ สวัสดีค่ะพีบ่าวจิงผีิงอ,อมค่ะค่ะตอนนี้ที่ภูเก,ก็ตผลพื้มั่งค่าการเตรียมพร้อมตอนรับันนายกลงพื้นที่ในวันนี้ค่ะสำหรับพันาการการเตรียมพร้อมในตอนนี้นะคะก็ไล่ในงานเองโดยเฉพาะสร้างกัปกอมบรรช่างพันค่ะซึ่งในสร้างกัดโอมบัญช่พันเขตคานะคะก็ได้มีการลงพื้นที่ค่ะคณะนี้ก็เอดอินทางจาสุพรรณีค่ะว่าเดือทีนะคะด้ยนนะะวยก็เดินทางไปอย่างทีสนามบินะคะ่ะเพื่อที่จะไปจุดแรกที่นายกลงพื้นที่ค่ะ ทีจะนำบินภูเก็ตนั่นเองค่ะทีระบุหมายข้อมเดนทาล่างจังหวัดูเก็ตค่ะตอนนี้ทีหนานเองก็แบงสิงทีมค่ะแบงเพื่องขึ้นทำใละนาทีข้องตัวเองก็ไปในเพื่อนในจุดทีได้แบงหน้าทีกันเมื่อเดอนตค่ะค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะพอทันลงเครื่องมาแล้วเนี่ยทันไปพื้นที่ไหนกันบั้งคะแล้วก็แต่ละพื้นที่เนี่ยทันไปแลในเรื่องอะไรกันบัางค่ะจนัรจุดแรกถีหนายกลงพื้นที่เลยค่ะตั้งแต่ลงเครื่องนะคะนายกก็ก็ ไปถีห้องประชุมทางกาญยานนาชาติทธิเกศบนหมาข้าวเดือดร่างสังสิทเกตนะคะนายก็จะเป็นประธานการประชุมเบืรองการการแก้ไขแผนห้าพื้นที่สังัดสิทเกตเพื่อที่จะรองรับการติโตโครงการองเทียวค่ะซึ่งชื่อว่าคันนี่นะคะเป็นครังแรกทีนายกระทรวตรีนะคะนางสาวเผยทองชัยธินวัตนได้ลงื้นทีสังัดสิทเกตนะคะทีร่างกายแต่งตังเป็นนายกระทรวตรีค่ะซึ่งนายกระทรวตรีนะคะจะเดินทางมาพร้อมคณะค่ะ เดินทางมาตัวรัศการในวันที่ส่งตัววัดถู๊ดแก๊สเป็นชื่อว่าจังหวัดถู๊แก๊สนะคะหลังล่องจากปีที่แล้วค่ะเกิดน้ำท่วมจังหวัดถู๊แก๊สนะคะคือว่าตัววัดถูแก๊สเ,กเองเป็นตัววัดท่องเที่ยวต้องการคองไทยก็ต้องผนายประชาชนและนักท่องเที่ยวเองนะคะก็ได้รับความเดือดร้อนนายกรัฐมนตรีนะคะเช่นความต้องการจุดตรงนี้ก็จะลงวันทีร่ระฟังปันหาแล้วก็แก้ไขปันหาครอบที่อิดท้อนค่ะเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพทางด้านการท่องเที่ยวและการลงทุนหรือแบบไม่ค่ะเพราะว่าปันห้าเดือด การท่วนะคะส่นห้าช่องการจัดต้อนให้แบบเป็นต้นแบบกับผิดสังวัดต่อไปะค,ะค่ะคือมาที่ว,ว่าสีทองพันห้าร้อยเขาคิบแปกสิด้านมาค่ะนักท่องเที่ยวนะคะเดินทางเข้าสังวัดภูดเกตเนี่ยสิบส้างล้านคนเลยทีเดียวมาที่ว,ว่าสร้างรายได้นะคะสีแต้มแปดนุ่นบาทกันเลยทีเดียวค่ะก็ที่ว,ว่าอันดับหนึ่งข้องผัใตายแล้วก็อันดับสองของประทศไยสีรองจากริงเทพมาห้าหนาคค่ะสีท้งพันเองแต่ว่าสิดเกดเองก็มีแบบสน่าดิน่านะา๊ะสีแดงทำไมล้วก็ มีเที่ยวบินโงงจากปรฏิทต่างๆที่มี2 1ประเทศนะคะรวมกว่า5 3เมืองดีว่าเดินทางเข้ามาในจังหวัดศรเกตในปี2 5 0 7ที่ผ่านมาซึ่งก็เพิ่มขึ้นจากปี2 5 6 6ค่ะซึ่งในว่าปัจจุบันเองก็มีเที่ยวบินเนะะี่ยค่ะเฉลี่ยสัปดาห์ที่เข้ามาในพื้นที่ตัดศรีสะเกตเนี่ยมากกว่า1,500เจ้คิดว่าเถียวบินค่ะแล้วก็มีเที่ยวบินต่อวันเนี่ยประมาณ3 6 0หกทุว่าเถียวบินค่ะ เี่นจุดขี่ซ่องเองนะคะที่นายกจะลงพื้นที่ค่ะจุดี่ซ่องก็ไปที่าเทียบเรือยอดเฮเวนมารีนาค่ะ็นการเปิดงานแสดงเรเือน,น,นาฬากาแห่งประเทศไทยและลักทีรี่ไล่สไตล์ค่ะซึ่งาเทียบเรือแห่งนี้นะคะก็เป็นแบบบรรยากาศที่ส้งนงานเลยค่ะมีเรือจอดเทียบช้าบริเวณให้หนักท่องเที่ยวนียค่ะได้เข้าไปดูพื้นที่แล้วก็ส่วนถึงผู้ประกอบการเองก็เข้ามาดําเนินการธุรกิจในช่วงน,นี้นะค่ะแล้วก็ตอนเรื่องของ แรงงานต่างดาวค่ะทีเข้ามาดแต่ก็ที่ว่าแร่งงานต่างดาวในชีวงใหก็เป็นผู้ที่ถูกกดไม้ถูกคนเดียบรอยค่ะบอกมีนักซื้ออกสันเดินทางทีสตินค่ะแล้วส่วนจุจิ้ามะคะจุสร้ามปที่นายกรงทีก็จะไปทีตัวติดสามนะคะป้องการละแกแคนไั่ห้าน้ำท่วมในทีต่ว่ิจดเกตก็จะไปทีอ่างเก็บน้ำวันวันยังดำที่ตมบนที่พึนทอนํำเภอ่อสรางจังหวัดจุดเกตค่ะคือในครั้งนี้นะคะดีนายกได้ลงืีนี้นะคะ ก็จะมีการน,นําเสนอด้อวยว่าในการพัฒปปนาพื้นที่ที่ต้องการให้รัฐบาลนะคะสนับสนุน,นะคะ่ะเช็คประเด็น,นะคะ่ะเรา,าจะเป็นเรื่องของการจัดการตลาดตอน,นะคะ่ตะตลาดตอนที่เราแบบต้องทิ้ก,เก๊เองก็มีกันห้าในช่วงนี้เพราะว่ารถประเด็นทางเข้ามาต้องทิกก้งแก๊เป็นจำนวนมกก็มีกันหาหรือการตลาดตอนติดคัดในช่วงนี้อย่งอยู่บอกค่ะเพราะว่าแบบก่อนหน้านี้เขาจะมีขรององการดําเนินการที่จะ ก่ ram, in <S <S in อสร้างอุโมงค์กระถือป่าตองค่ะทีจะดำเนินการโดยการทางดิเซแต่ประเทไทยไข่ก็มีนักเพล่อดหรือข้องกันก่อสร้างทางพิเศษเมืองไม่เกาะแก้วกระถือแล้วก็การขยายช่องจราจรด้วยค่ะการก่อสร้างทางดระดเหมืองไม่ซ้ำแยกระดานดินก็จะแบบมีการเด็กจัดเพื่อที่จะดีกว่าติดตามเพื่อให้หนว่าจะมีดำเนินการที <S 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 ่เปมีช่วงนม่ค่ะช่วงที่ต้องเองกันในเรื่องข้องการจัดการน้ำค่ะการจัดการน้ำพระวัด ยืนนตอนสถุดิบกก็มีการใช้น้ำเป็นจวนมารแล้วก็มีอ่างคิบนาำนะคะนวนานที่สามอ่างเลยห้องตัวดิก็เี็กได้วันมีอ่งางิดนาที่เปวมาทีเดียวแต่ว่าเนื่องจากข้าไม่มีกาโดยทัการความจู้อัดการคิดน้มที่ใด้ดีนยคะก็อาจะาจะทำพวหนกรจชาชนเองก็ขาดน้มได้ในอนาคตะว่าในการแช่ตัวห้องตัวเมืองด้วยว่าการเพิ่มขึข้ขนของคว้ดีมากข,ขึน้นมาอย่างเต็มทีสอนวัตถุก แลที่สำคัญเดเี่ยงข้องหนาอุปโภคบริรโภคนะคะหนาเสี้ยกับเป็นปันห้าอีกช่วนหนึ่งค่ะราว่าอาจจะมีแบบเดืกลงข้องกันเสียภาพในการบ๊บบัดหนาเสี้ยะค่ะแต่ว่าองค์กรปกครองส่วนหมอทิมจะได้เข้ามาช่วยดูแลในช่วนวนี้แต่ก็ยังจะแบบในการซิกษาด้วยว่าออกแบบเพิิมเติมที่จะติดตามหนาเสี้ยหรือวงโข้งกันทำด้วยอะไรออกแบบบ๊บัดหนาเสี้ย,ยที่มันชิดแพ่งนะคะที่จะได้เงบประมาณอขององค์กรปกครองส่วงขมอทิมด้วย,นยในช่วงหลางที่เกียคค่ยวบข้องี่จะ่อหนินการต่อไปะค่ะ แต่ีก็คือเรื่องที่สร้างนะคะก็ถือจะนำมการสักกระนจากจัดรัสกลก็คือเรืองของการจัดการขยะค่ะมาวัดตอสุเกตเองก็มีแบบไปยหงนขยะที่มาร์คโดยเฉี่ยตอวันก็คือเรื่องของยื่รอยสันตอวันนะคะที่จะมีการบําบัสถึงขึ้นเหมือนจะขยะของเสีทงบาสะกอนปุกแกทมีบริเวณสถานที่นะคะก็กำหัดได้วันละประมาณเจ็ดรอยันค่ะเพราะว่าที่เรือกอีกอที่เจ็ดรอยสันจะฟังกอบในท้มที่บนเดยเนี้นะคะ แต่ก็มีการกำลังก่อสร้างคลองเสาข้อตัวถี่ช่องค่ะขี่จักรำจัดขยะได้สึ้นห0าโดยารต่อวันเพื่อที่จะรองรับการแเข้าถัวคล่องตัวเมืองค่ะซึ่งจังหวัดเองก็จำเป็นที่จะต้องมีการซุ้มกำจัดขยะห้องไม่หนึ่งห้องถี่ช่องค่ะที่จ้าไทยดำเนินการโดยคลององค์การบริหารส่วนจังหวัดผู่เก๊สค่ะและที่สำคัญก็คือเรือนต่อไปก็คือเรือนพฤศจิกาะนค่ะถือการจัดการพายุบัติเรือนข่องน้ำท่วมค่ะจังหวัดผู่เอ็ดผู่เก๊สเองก็จะข้อรับเชิญจากสัมภาันนะคะ เดีาข้องประมาณก้องกรมยาดิกรมโยธาจัดเดิการและข้า้งเมืองค่ะเสดีจะจะทำโครงการเการ้างเชื่อมต่อกันน้ำ่วมที่บริเวณของทาเรือเกาะแก้วนะคะสิงจะต้องจ่ายงบประมาณนะคะกว่าต้องโดยร้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าเดือนนี้ก็จะเสดีจะาเพิ่มปฏิภาพเด็การจะบาหน้าและข้องการแก้เข้าเหมกนห้าการกสอบริงกาิ่งแล้วก็ สร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องในข้องประชาชนค่ะแต่จนที่5นะคะก็เฉลี่ยห้องขร้างความปลอดภัยข้องหนักท่องเที่ยวค่ะซึ่งจังหวัดถุแก๊สนี่ยคะก็จะขอรับชนะทีุ่นเดินข้องระตบาลในเรื่องของโครงการสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับเรื่องระบบกล้องวจอนสีข่าวภาวะจิตตะดำเนินการโดยตำรวจสุดทอนจากวัตถุแก๊สเซอริตากษาสร้างความระบบความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ภาคอาช่าสมัครแสงเลยค่ะจนที่หกนะคะทีตาตาบานจะ เอาแต่ว so ่าถูดแก๊สทารีดาก็สร้างเป็นเงื่อกับถือการรักษาทุกข์กระเพาะค่ะของว่าจะมีการก่อสร้างที่มาเร่งค่ะรักซี่รักษาโรงพยาบาลเนี่ยคถูดผิดแก๊สเขื่อดีตารักษาผิดป่วยมาเร่งหลายไม่หนึ่งจีนที่ข้องแต่ว่าถูดแก๊ทางหน้าแล้วก็กระบี่ค่ะถึงที่ว่าปีหกแก๊สที่ผ่านมาก็ผู้ป่วยมาเร่งหนึ่งจีนที่แล้วนี่ก็แล้วก็มีจำนวนกว่าหนึ่งพันเจ็ดร้อยล้านคนค่ะสินก็ขณะนี้ก็มีการบริจาคจากประชาชนทั่วไปแล้วถึงก็ยอดเงินก็ ยังไม่ชบตามจำนวนค่ะเพราะว่าต้องการซึ่งช่องอยการที่หลานบาทค่ะแต่ว่าตองมีภาคต้นบางต้นตอนนี้ก็ประมาณ่อยว่าหลามแล้วค่ะตอนนี้เป็นเรือทุท้ายเรือทุกคายที่จะจะก็อเรือช่องการจะเอ่ออ้อครบสายค่ะในเรืองแล้วก็ในช่วงนี้เองนะคะการลงจีนที่ทั้งนี้จะทำมืองปินายกรัฐมนตรี้ก็จะให้ความสำคัญในทุกด,ด้านเฉียทีิจารองรับการองเทียวค่ะในจังหวะสูเแก็ซึ่ง ช่วงสี่ไม่ถึงท่านใหม่นี่นะคะรวมห้าวันเนี่ยนท่องเที่ยวเข้าวมันจังสิเก็ตเนี่ยมาขึ้นซ้อนๆตามมื้อคนกันเลยทีเดียวก็ที่วันมีรายได้หมายความว่าไปผ่านล้านบาทค่ะครับคุณซิซ่าครับเนี่ยพันเพื่อเดีพรุ่งนี้เรามาสรุปกันอีกครั้งนึงนะครับกับการลงหุ้นที่ในวันนี้นะครับนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณซิสซาค่ะค่ะขอบคุณค่ะครับขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้คือภารกิจของท่านนายกในวันนี้นะขอบคุณผู้สื่อข่าวจากภูเก็ตกันด้วย